อัดอยู่อัดอยู่ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับไฟกันนะครับ
ตอนนี้เรากำลังเริ่มไว้ครับ เอ้ย
หลังจากคลิปที่แล้วที่ว่าเราจะมาสู่เรื่อง Herobrine มันก็ไม่เจอนะครับ
ใช่ใช่ใช่ไม่เจอไม่เจอ EP ที่แล้วอ่ะนะ
ไอ้ Herobrine มันขี้โม้อย่าไปเชื่อมันมันไม่มีจริงหรอก
กูเลือกซีอะไรมาวะ
เออ Seek Mansion ปะ
เออใช่ใช่
เออ mansion เป็นที่ที่อันตรายที่สุด เพราะว่ามันกวนตีน
นี่ครับ เฮียปุ่มเดินหายโอ้นี่
ตอนนี้ค้างมากเปิดเน็ตปะเนี่ย
ตอนนี้กระตุกมากนะครับโอ้ไม่ได้เปิดนะครับ เปิดไหม
ไม่เปิดก็
เฮียเด้ง
เด้งครับ เด้งครับเด้งครับเด้งครับโอ้ยเปิดเน็ตเอาไว้
เด้งครับจังหวะนี้เด้งเด้งเด้ง
โอ้โห ปิดเลย ปิดปิดปิด นี่
ไอ้เหี้ยคิดจะรู้ เปิดเน็ตเอาไว้ทำพ่อ ปิด นี่เราได้เปิดเน็ตไว้นะ
อันนี้มันเฟซเรานะบุม
ใช่เหรอ
เออ
แล้วกูอัดอยู่ไอ้สัตว์
คิดสึเละคิดสึรู้
แล้วกูอัดอยู่คิว
เรียบร้อย
stop ก่อน stop ก่อน stop ก่อน มาต่อนะครับเมื่อกี้มันหลุดครับเมื่อกี้หลุดครับเมื่อกี้หลุดเมื่อกี้หลุด
เมื่อกี้หลุดครับ ไม่มีอะไรผิดปกติครับ
ขออภัยขออภัย
หลุดเฉยๆครับ หลุดหลุด
เตรียมตัวไปซ้อมนะน้องเต้นจบอ่ะ ซ้อม
อย่า
ไอ้แม่งเอ้ย บิดไม่สนิทถ้าบิดไม่สนิท
กลัวหมาไหม ฮะ
กลัว
เหมือนกัน กลัวหมากัด มึงกลัวหมาไหม ฮะ กลัวหมาไหม เรากลัวหมา
กลัวเขาให้ภาคมานั่งคุย
ภาคไปมาก็เสียวเลยแหละไอ้เนี้ย
ภาคนรกครับ
แล้วก็ น่ะไอ้ เอาละเราเข้ามาอีกครั้ง
เออ
เมื่อกี้ทุกคนอย่าไปพิมพ์เฟซสอนรู้ไปทั่วคนอื่นไปทั่วนะครับ
ใช่ครับเมื่อกี้หลุด
มันไม่ดีครับมันไม่ดีครับ
โหได้ไหมมันเกิดบนหลังคาไอ้เหี้ย
ไปไปไป
วันนี้เราจะมาพาทัวร์กันนะครับต๊อกต๊อก
ไม่ครับวันนี้เราจะมาเซิร์ฟสอน mod ผีในแมนชั่นนะครับ
ทำไมต้องไปเวนทันด้วยวะ
วันนี้เราเกิดที่ biome อย่างวะ เราต้องหาประตูก่อนครับแต่ประตูมันอยู่ลึกครับเฮ้ยประตู
ไอ้เหี้ย
แมนชั่นคือพวก pillager อยู่แล้วก็ evoker นะครับ
ใช่ครับ ไอ้เหี้ย ในวิชั่นต้องเข้าแล้ว
เรามีอะไรทำนะเพื่อนไปไล่หมากัน
ไปกันไหมเขาวงกตนะครับบ้านหรือว่าเขาวงกตวะ
มันคือรหัส ไม่รู้แต่มันเป็นเรือนจำของไอ้พวก
โอ้ไอ้เหี้ยกูนึกว่า backroom ไอ้สัตว์ กูนึกว่า backroom ไอ้เหี้ย
night vision มาเลยมา night vision เลย
คิวกูนึกว่า backroom ไอ้เหี้ย
night vision night vision เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่า backroom ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีบเลยรีบเลยรีบเลย
ไม่เราปรับเป็นไอ้นี่อยู่เราปรับเป็นเคียนทีมอยู่
เฮ้ยกี้อะไรอ่ะ
ไอวิชั่นอันนี้ไอวิชั่นอันนี้
แดกเลยแดกเลย
ไม่เห็น มาแล้วมาแล้ว
เมื่อกี้อะไรสั่นอะ
ใช่ครับเมื่อกี้มีอะไรสั่น
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มันจะ
แมนชั่นหรือ backroom
ผิดปกติไหมครับเราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเมื่อกี้มันมีเสียงสั่นอยู่
ใช่ครับแมนชั่นหรือ backroom ไม่รู้อีสัตว์เอ้ย อันนี้ก็เป็นต้นไม้นะ
มันก็ปกติอยู่
อุ้ยเหี้ย
อย่าลืมนะมันมี pillager อยู่
โอ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์
โอ้ มีปักบึ้มอยู่
ในอันนี้มีอะไรเนี่ยโอ้ไอ้นี่มันฝากของนี่หว่า เราจะพาทัวร์กันนะครับ ที่ นี่แหละ
เดี๋ยวคลิปเสียครับถ้า creeper มาดิคลิปเสีย
ครับ อันนี้ก็เป็นพวกฝากของนะเราจะไม่กวนเขา
โอ้ย
ขวางเหี้ยยังหนาล่ะ อ๋อนี่ก็เป็นฝากของนะ พวกชาวบ้านเปรตนะครับ
อันนี้ก็เหมือนเดิมครับไอ้พวกฝากน้องฝากของครับ
พวกชาวบ้านพวกนี้มันมาได้ไงไม่รู้ผมใช้ night vision แล้วมันมา
เจ้าพวกนี้มีชื่อว่า pillager นะครับ
อันนี้มีอะไร
ไม่มีอะไรผิดปกติ มีแค่พรมแบบ เก่าๆแก่ๆธรรมดา ปกติไหมไม่มีอะไรผิดปกติ
มีแต่ชาวบ้านนะชาวบ้าน
โอ้ยเฮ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 ้ย ทำไมมันเป็นลูกปืนครับ โอ้
ไม่แน่ใจ
ก็
ว้าว
ผิดปกติ
ในนี้มีอะไรครับกล่องเปล่า
เปล่า
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยกล่องเปล่า
ทำไมมันสร้างมาสวยจังวะ
เนาะ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยมีแต่กล่องเปล่าไอ้เวร พวกนี้มันไม่เอาอะไรมานะเดี๋ยวมึงเจอ ไอ้สัตว์ใครลอกไอ้เหี้ย ใครลอกนะไอ้สัตว์ใครลอกนะ อุ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้มีผิดปกติครับ
เฮ้ย เฮ้ย ผิดปกติ ผิดปกติ
ใครมากูใส่แม่งหมดอะเนี่ย
ผิดปกติแล้วครับ เรื่องปริศนา skeleton มา ก็ปกติดี
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ โอ้ skeleton ก็ไม่มีอะไรนะครับแต่กล่องมันไม่มีอะไรเลยเนี่ย ถามหน่อยกล่องเราไว้ใส่อะไรวะ
เอาไว้ใส่ของเลย
ใส่อะไร ใส่อะไรใส่อะไร เราไม่ต้องไปสนใจนะเราก็ต้องไปสำรวจต่อ What? เกะกะทางนี้ยังไม่ไปเนาะ ทางนี้ไม่มีอะไรนะ
ใช่ ตอนนี้ไม่มีอะไรครับ
มันเหมือนเป็นไม้และไม้อะสีมันเนี่ย
ไม้อุ้ยอีกแล้วอุ้ยผิดปกติ
เฮ้ยเหี้ย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผิดปกติ
ไอ้เหี้ย
ผิดปกติ ผิดปกติชิบหายเลย
ในแมนชั่นมันมีอะไรไม่รู้เนี่ย
ผิดปกติ
โอ้ยสั่นสั่นสั่นโอ้ย
ผิดปกติแล้วตอนนี้ผีในแมนชั่นหรือเปล่า
เดี๋ยวกู enchant ก่อน
เหรอ ผีมันตามเราเหรอวะ
โอ้ยไม่บอกว่ากูลงมอดปืนมา มึงเสร็จกูแน่ถ้ากูมีมอดปืนอะ ไม่สัตว์ ปืนล่องหน คิ้วข้างบนเรายังไม่ได้ไปสำรวจเลย
ไปครับไปสำรวจข้างบนครับข้างล่างสำรวจเรียบร้อย เราก็ต้องสำรวจข้างบนดีเราอะไรล่ะ
มีอะไรบ้างเนี่ย
มันมาอีกแล้วใช่ไหม พื้นสั่นอีกแล้ว
ไม่รู้
ใช่ไหมไม่ได้สั่น อีวอลเกอร์ เจ๊กะประกาศจากอีวอลเกอร์อันตราย
เฮ้ยมันมีนี่ด้วย พระ เขาไม่ได้เรียกพระเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
ไอ้อะไรอะโทเทม เราไม่พร้อมเต้นอะตอนนี้หัวใจเรารู้สึกแบบอันนั้นอะ หัว
นี่ไงมาแล้ว
อะไรอะ
นี่มีโทเทมนะ เราจะใช้เลย
เขาไปเรียกพระนะครับ มันคือพระ มันปกป้องเราได้ทุกสิ่ง แต่ข้อเสียก็คือมันจะเพิ่มหัวใจเรา นะครับแค่นิดเดียว
มาฝั่งนั้นเรายังไม่ได้ไปสำรวจใช่ปะ ไปสำรวจเลย ข้างล่างฝั่งอะไรอ่ะเฮ้ย creeper มันเอามาทดสอบเหรอ ไอสัตว์ creeper อยู่เฉยๆไม่เป็น ที่เดี๋ยวกูยิงแม่งเลย creeper เราจะไปช่วย creeper ดีไหมคิว
เออก็ได้มันอาจจะตอบบุญคุณเราก็ได้ไม่ใช่ว่ามันมาสมระเบิดนะ มา
เอ้าไอ้เหี้ยประตูเปิดก็มีกูไม่เปิดกูขุด
ก็ไม่ขังไว้ทำอะไรวะ
เออไอ้เหี้ยเฮ้ยมีชั้นสอง
มีอีกชั้นครับ น่าจะปลอดภัยจาก
อุ้ยเหี้ย
What the frick
ไอชิบหาย
หายปะ
เล่นอะไรก่อนเหรอกูไม่สนกูเห็นใครกูยิงแม่งหมดเฮ้ยฮะ
ว้าย
นี่คืออะไรอ่ะ อาร์มอติ๋ม
ไอ มันเอาไว้
ลายชุดเกาะ
ลายชุดเกาะ
Always parts being cut off,
นะครับ เราได้เจออามาตึง แล้วก็เจอ bucket นะครับ
อันนี้ก้อนอะไรเนี่ย
อันนี้คือก้อนคลัมอะไรก็ไม่รู้โอ้ยคลัมเก็บไปด้วยเก็บไปด้วย
เอาถ่านเอาถ่านเอาถ่าน
แล้วก็ถ่านครับเก็บแร่ถ่านไปด้วยสำคัญเอาไปสร้างทอสได้ แล้วก็
ถ้ากูเลี้ยงหมาชิบหายแม่งหมดอะเชื่อกูปะ มันแดกแม่งหมดถ้ากูมีกระดูกอะมันแดกแม่งหมดมันไม่สนหรอก ไปรอไป จะได้แม่ง
There's always parts being cut off, entrails being yanked from stomachs, bones being shattered to dust.
เดี๋ยวเราก็จะหมดคลิปแล้วนะ
เออเพราะกูต้องไปเต้นเอ้ยขอหยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่กูไปเต้นก่อน
เดี๋ยวขอไปซ้อมเต้นก่อน เดี๋ยวมาใหม่นะครับ
ไอ้เหี้ยเช้าให้ไปเต้น
โห
โอ้มึงดูไข่เยอะจังวะแล้วกูจะหาไข่เจอไหมเนี่ย
มีไข่ฮิโรบายด้วยเหรอ
There's always parts being cut
ไม่ใช่
ไข่อยู่ไหนอะ
off,
เออ ก็คือเราแบบ
entrails being yanked from stomach,
คิวไข่อยู่ไหนอะ
ไข่อะไร
ไข่อะไข่ลูกไข่อะ
bones being shattered to dust.
ไข่อะไร
ไข่หมา
ไข่ม้าเรามาค้นหาทางนี้มันจะเจอปะล่ะ
นี่ไง
นี่ครับ เราจะเศษหมามาครับ
เศษหมามาเพื่อให้หมามันอยู่กับเรานะครับเอาชุดเกราะด้วย เราไม่อยากเต้นเลยว่ะคิวงั้นเราไม่ต้องเต้นกัน
มียาหนักไม่มี
ไปรอเลย
โอ้กูไม่เต้นดีกว่า
No, it's all gonna end. It's just a rerun. A rerun of my favorite episode.
คิวหมามันตามเราแล้ว
โมเสก
กูให้มันนั่งเหรออ๋อกูไม่ได้ให้มันนั่ง
มาเร็วหมาใส่ชุดเกราะ
ลงมาแล้ว
แดกมันเลย
โอเคเราต้องหาไปยิงคนก่อน คิวดูนะเราตีลูกหมาใช่ปะ
เฮ้ยอย่าไปตีมันดี
หมากูไม่มาช่วยเหรอ
โอ๊ยไป ไป
ขอหยุดก่อนนะครับขอหยุดก่อน